เป็นหนังเกาหลีอีกเรื่องนะฮะที่ต้องบอกว่าแม่งมาว่ะ สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมรับชมมันอีกเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆของผมนะครับกับ The Battleship Island กว่าจะหาเวลาดูได้นะครับรีวิวช้าสักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะรอบน้อยจริงๆนะที่บ้านก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไปรีวิวหนังก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet มาให้ผมนะครับคุณจิรายุกินจุ้ยยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็คุณเซอร์ไคสิบแปดบาทนะฮะใครสนใจจะ donate บ้างก็มีรายละเอียดใต้คลิปนะฮะมาพูดถึงเรื่องหนังกันต่อเลยนะฮะสำหรับ The Battleship Island นะฮะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีของประเทศเกาหลีใต้เขานะฮะปีนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าพล็อตเรื่องอะไรต่างๆรวมถึงนักแสดงแล้วเนี่ยมันน่าดูเอามากๆเลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทางบ้านเราทำไมกระแสมันเงียบๆนะฮะหรืออาจจะเป็นเพราะค่ายหนังที่นำเข้าไม่ค่อยโปรโมทก็ไม่รู้นะดูจะไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่นะฮะแต่คนที่ไปดูมาก็บอกว่าโอ้ยหนังดีมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องดูนะฮะดูช้าดีกว่าไม่ดูเนาะโดยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยที่เกาหลีตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะโดยชาวเกาหลีกว่า สี่ร้อย ชีวิตถูกส่งไปใช้แรงงานหนักในเหมืองถ่านหินบนเกาะเรือรบที่รู้จักในนามว่าเกาะฮาชิมะแต่ด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายเกินบรรยายนะฮะพวกเขาจึงร่วมกันวางแผนหลบหนีออกมาเรื่องราวจะเป็นยังไงนะฮะพวกเขาจะหนีออกจากเกาะนรกนี้กันได้ไหมก็ต้องไปติดตามกันนะฮะกับ The Battleship Island มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบนะฮะอื้อหือเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องเลยนะฮะสำหรับเกาหลีต้องบอกว่าสุโกยอ้าวเฮียผิดละอันนี้หนังเกาหลีนี่หว่าสุดยอดนะฮะสำหรับหนังเกาหลีเรื่องนี้หลังจาก Train to Busan ก็มีเรื่องนี้นี่แหละฮะที่แบบทำให้คอหนังอย่างผมเนี่ยตกตะลึงกับความก้าวหน้าแบบสุดติ่งของวงการภาพยนตร์บ้านเขาอะนะทำหนังได้แบบมีคุณภาพไม่แพ้พวกฮอลลีวูดแล้วอะส่งออกแบบให้ไปดูทั่วโลกได้สบายๆเลยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะที่ดีมากส่วนตัวนะผมว่าสนุกดีนะฮะด้วยเนื้อหาบทเรื่องพล็อตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเล่าเรื่องออกมาได้ดูเพลินตั้งแต่แรกยันจบเลยสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยจบไวๆนะฮะไม่มีจุดไหนที่น่าเบื่อไม่มีจุดไหนที่บอดเลยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าให้พูดถึงข้อดีกันก่อนเลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องภาพครับผมบอกเลยว่าเป็นหนังที่ถ่ายทอดอารมณ์สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของพวกแรงงานคนเกาหลีบนเกาะออกมาได้แบบดูแล้วน่าสงสารสุดๆอะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ location ที่พวกเขาอยู่เอ่ยอาหารการกินเอ่ยงานที่พวกเขาได้รับเนี่ยโอ้โหทำค่อนข้างลำบากแบบไม่น่าอยู่อะสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ makeup หน้าตาออกมาแบบสภาพโทรมมาเลยแต่ละคนถึงขั้นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยออกมาตำหนิคนที่สร้างหนังเลยนะฮะว่าแบบทำให้พวกทหารญี่ปุ่นในเรื่องนี้มีบทที่ดูเป็นวายร้ายต่อสายตาชาวโลกมากเกินไปเลยทำนองนั้นนะฮะอันนี้แม่งก็ว่าไม่ได้จริงๆแหละผมว่าในอดีตเนี่ยพวกทหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยน่าจะโหดร้ายแบบในเรื่องนี้นี่แหละดีนะที่ในเรื่องเนี่ยไม่ได้เป็นหนังที่แบบจริงจังให้ดูเป็นหนังที่ซีเรียสอะไรมากมายนะฮะไม่งั้นจะเป็นแบบการตีแผ่ความชั่วร้ายของทหารญี่ปุ่นในยุคนั้นไปเลยเพราะว่าหนังเนี่ยแอบจะมีมุกมาคลายเครียดสอดแทรกเข้ามาทำให้แบบหนังเนี่ยดูมาแล้วไม่รู้สึกแบบว่ามันโหดมากเกินไปอะไรประมาณนั้น เป็นความโชคดีของญี่ปุ่นแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยโอ้โหโดนยับอ่ะและที่เด็ดที่สุดของเรื่องก็คงจะเป็นฉากแอคชั่นนี่แหละฮะโอ้โหต้องบอกว่าฉากแอคชั่นท้ายเรื่องเนี่ยนัวชิบหายดูไปเกิดอาการตื่นเต้นสัสๆเลยนะฮะไม่คิดว่าแบบคนเกาหลีจะทำออกมาแบบลุ้นขนาดนี้นะหนังอารมณ์ไม่แตกต่างจากการดูหนังฟอร์มยักษ์ของพวกฮอลลีวูดเลยอ่ะยิงกันรบกันนัวแบบสุดๆเชื่อเลยว่าหลายๆคนคงชอบแน่นอนนะฮะฉากตื่นเต้นระทึกช่วงท้ายอ่ะในเรื่องของนักแสดงนะฮะก็ต้องบอกว่าแต่ละคนที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมีจุดขายทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นซงจุงกิพระเอกสุดหล่อที่หลายคนเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้เพราะเขาคนนี้นะฮะและแบบในบ้านเราเนี่ยเคยยกฉายาว่าเป็นสามีแห่งชาติด้วยนะฮะจากการแสดงในบทของกัปตันยูในซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรนะลืมไปแล้วที่เป็นทหารนะฮะเรื่องนั้นโอ้โหเท่สุดๆเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะฮะออกมาในเรื่องเนี่ย คุ้มค่าตัวนะเท่ทุกซีนบทส่งพี่แกชิบหายคือบทในเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรส่งให้เขาได้เท่ไปมากกว่านี้แล้วแหละใครเคยดูมาเท่ๆของเขาในซีรีส์เกาหลีนะฮะมาเรื่องนี้ก็คงจะแบบฟินกับเขาในบทบาทของไอ้ ตัวละครที่เขาได้รับในเรื่องนี้ไม่แพ้กันเลยฮะและอีกคนที่ต้องบอกว่าเป็นดาวดังของเกาหลีเช่นกันนะฮะและผมเนี่ยชอบมากเลยนะดูหนังเกาหลีเขาแทบจะทุกเรื่องอยู่เหมือนกันโซจีซบนะฮะในเรื่องบทบาทที่เขาได้รับเนี่ยโอ้โหแบบห้าวๆเป็นนักเลงเป็นแบบพวกยากุซ่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมแอบนึกถึงหนังแจ้งเกิดเรื่องแรกของเขาอย่าง I Am Sorry I Love You เลยนะฮะเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ดูนะฮะแล้วเป็นอะไรที่แบบเข้ากันสุดๆแล้วล่ะกับบทบาทที่เขาได้รับในเรื่องนี้นี่ถ้าไว้ทรงผมยาวๆแบบหนังเรื่องนั้นนะโหจะเป็นอะไรที่ได้ feel มากๆนะฮะแต่แบบในหนังเรื่องนี้มันเป็นนักโทษเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยไงก็ต้องตัดผมสั้นนะฮะหน้าแกนี่แก่ลงไปเยอะนะฮะแต่ยังไงโอป้าก็คือโอป้านะฮะอยู่วันยังค่ำส่วนตัวผมชอบมากกว่าจุงกิอีกนะจีซบอ่ะแต่ในเรื่องนี้ต้องยอมเลยว่าจุงกิดังกว่าเว้ยโดนบทของจุงกิกินไปหมดเลยส่วนนักแสดงคนอื่นๆก็ไม่ค่อยรู้จักนะแต่ก็โอเคทุกคนนะแสดงได้ดีทุกคนเข้าถึงอารมณ์ได้กันหมดพวกทหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็ cast มาได้ดีเลยนะหน้าตาแต่ละคนนี่โอ้โหดูไปแล้วแบบกูแล้วแบบกลัวจริงๆหรือแบบหมั่นไส้จริงๆอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะพวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยข้อเสียของเรื่องก็มีบ้างนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าบทหนังทีมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างส่งให้หนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่ดูแล้วจริงจังนะน่าจะมีความซีเรียสความดราม่าเข้มข้นได้มากกว่านี้แต่ดันทะลึ่งนะฮะมีบางซีนแอบฮาแอบยิงมุกทื่อๆดูแล้วไม่เข้ากับพวกทีมเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะทำให้ความ real ของเรื่องเนี่ยมันดูลดลงไปเยอะเข้าใจนะว่าทางผู้กำกับเนี่ยผู้สร้างไม่อยากจะให้ดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบเครียดมากจนมากเกินไปเลยใส่มุกเข้าไปซะอย่างนั้นทำให้แบบอารมณ์หนังที่แบบมันน่าจะ dark โหดกว่านี้กลายเป็นแบบอารมณ์ร่วมไม่ถึงสักเท่าไหร่นะผมเสียดายจริงๆเลยบทเรื่องของหนังตรงช่วงแบบประมาณบางซีนอะไรเงี้ยแล้วบทของหนังเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เหมือนเล่าเรื่องไปเรื่อยๆหนังไม่ค่อยมีจุดหมายสักเท่าไหร่ว่าแบบจะเล่าไปทางไหนกันแน่เหมือนเล่ารอว่าจะไปโชว์แต่พวกซีน peak ๆท้ายเรื่องแค่นั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรน่าจดจำภายในเรื่องสักเท่าไหร่ว่าแบบมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้นะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับผมเนี่ยง่ายๆเลยว่าเป็นหนังเกาหลีอีกเรื่องนะฮะที่ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะแต่ยังมีข้อเสียอีกหลายจุดที่แบบทำให้ดูแล้วไม่อิ่มกับหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเอ่ยความเข้มข้นอะไรต่างๆเอ่ยที่ผมว่ามันยังไม่สุดสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมที่เข้าไปดูเนี่ยคุ้มแน่นอนนะฮะ production อลังการสถานที่การถ่ายทำอะไรต่างๆ location อะไรต้องบอกว่า real สมจริงมากๆและยังมีนักแสดงดังๆมาแสดงอีกเงี้ยโอ้โหคุ้มแน่นอนฮะเพลินๆให้คะแนนนะผมนะให้ไปสัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะฮะ ผมว่าถ้าไปเทียบกับหนังเกาหลีเรื่องอื่นเนี่ยบทเขาดีทุกเรื่องแต่เรื่องนี้เหมือนบทจะลอยๆหน่อย ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องนี้นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะรู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะฮะหลังจากไปดูกันมาแล้วเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะถ้าไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเป็นการรีวิวสไตล์บ้านๆของผมเองอย่าซีเรียสกันมากนะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันสวัสดีครับ